สวัสดีครับ วันนี้ก็เอา ความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องหัวข้อมะเร็งเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด อีกทางหนึ่งนอกจากการผ่าตัดให้คีโมและฉายแสงนะครับ ที่มาสนใจเรื่องมะเร็งนี่เพราะว่า คนไทยเนี่ยนะเป็นมะเร็งเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับ ปีที่แล้วคนไทยเสียชีวิตนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก องค์การอนามัยโลกนะฮะเขามาทำวิจัยที่ประเทศไทยมาทำทุกปีแล้วครับ ปีที่แล้วเนี่ย คนไทยเสียชีวิตเนี่ยนะครับ จากมะเร็งอย่างเดียวนะฮะ 124,866 คน คนไทย ในปัจจุบันเนี่ยเราจะตื่นเต้นกับไอ้ โควิด -19 นะฮะ โควิด -19 นี่ระบาดมา 2 ปีแล้ว คนไทยตายไปทั้งหมดเนี่ยนะ ประมาณ 20,000 คน 2 ปี มะเร็งเนี่ยปีหนึ่งตายแสนกว่า 2 ปีก็ 200,000 กว่า แต่ว่า เรื่องนี้ไม่ค่อยเอามาพูดกันนะ เหมือนกับ มันไม่มีทางออกหรือไงก็ไม่รู้นะครับ เอาเก็บไว้ใต้พรมนะ เราก็จะมักจะพูดกันว่าเราคงจะไม่ซวยขนาดเป็นมะเร็งนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ฮะ มันเรื่องมันใกล้ตัวมากเลยนะครับตอนนี้ คราวนี้อันนี้น่าสนใจมากเลยนะ อันนี้ผมไปค้นคว้ามานะครับ หมอก็จะบอกว่ามะเร็งเนี่ยถ้าทราบแต่เนิ่นๆมีโอกาสหายได้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยส่วนใหญ่กว่าจะรู้ว่าเป็นมะเร็งนี่ก็อยู่ในขั้น 3 ขั้น 4 แล้ว อันนี้ดูกราฟตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ทางด้านคลินิกนะ ทางด้านที่มันจะตรวจเจอเนี่ย มันจะเจอมะเร็งก็ต่อเมื่อมันโตไปแล้วประมาณ 1 เซนนะ 1 เซนเนี่ยเขาคำนวณมานะครับว่ามันจะมี เซลล์ที่เป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยประมาณ 10 ยกกำลัง 9 10 ยกกำลัง 6 นี่มันล้าน 10 ยกกำลัง 9 ก็ประมาณ 1,000 ล้านเซลล์อ่ะ มันต้องมีเซลล์มะเร็งประมาณ 1,000 ล้านเซลล์ถึงจะ มีขนาดโตประมาณ 1 เซน แต่คราวนี้ตอนนี้หลังจากเจอแล้วเนี่ยถ้าเรา ไม่สามารถที่จะรักษามันได้ มันก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 10 ยกกำลัง 12 10 ยกกำลัง 2 คือล้านล้านเซลล์เนี่ย ถึงตอนนั้น เจ้าของมะเร็งก็เสียชีวิตแล้ว ตอนนั้น host death แล้ว host death แล้ว ดังนั้น ไอการที่เราจะไป detect เจอ ขนาดต่ำกว่า 1 เซนเนี่ย มันทำได้ยากมากตอนนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีเทคโนโลยีที่จะตรวจได้เนิ่นๆนะ นอกจากว่า เรา เห็นความผิดปกติก่อนนะ คราวนี้ ไอ้ที่น่าสนใจเนี่ยที่มาพูดวันนี้ก็คือ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เราก็ทราบกันนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ ให้ความสนใจเท่าไหร่อย่าง อันนี้เป็นงานวิจัยเลยนะครับ ยืนยันเลยว่าไอ้มะเร็งเนี่ย สาเหตุหลักๆเนี่ย มาจาก การรับเข้ามาในร่างกายจาก พันธุกรรมเนี่ยอย่างพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องเป็นเนี่ยเขาบอกว่าโอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งเนี่ยมันอยู่ในระดับ 5-10% นั่นเอง 5-90% ถึง 95% เนี่ยมาจาก ที่เรารับเข้าไป หลักๆเนี่ยก็มาจากอาหารการกินเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเข้าทางปากเนี่ยครับ ไอสารที่เรารู้จักกันดีเนี่ยแต่ว่าก็ ละเลยก็คือไอสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซินเนี่ยมันปนเปื้อนอยู่ในอาหารแห้งเกือบทั้งหมดแหละ โดยเฉพาะประเทศไทยเราอยู่แถบร้อนชื้นเนี่ยไออะฟลาท็อกซินมันเป็นสารพิษที่มาจากเชื้อรา โดยเฉพาะไอ ถั่วลิสงเนี่ย เราบริโภคเยอะมากเลยนะคนไทยเนี่ยบริโภคถั่วลิสงเยอะมากแล้วก็จากงานวิจัยเช่นเดียวกัน เราก็พบว่า ถั่วลิสงนี่ปนเปื้อนเกือบ 100% เลยนะ แล้วก็ไอ้พวกธัญพืชทั้งหลายเลขอันหนึ่งที่น่าตกใจก็คือไอ้กาแฟเนี่ย โดยเฉพาะกาแฟสดเนี่ยนะมันปนเปื้อน สารก่อมะเร็งแต่นี้มันไม่ใช่ชื่อ อะฟลาท็อกซินมันชื่อโอคลาท็อกซิน A นะโอคลาท็อกซิน A ปนเปื้อนอยู่ในผลไม้แห้งใน กาแฟโดยเฉพาะกาแฟสดเนี่ยนะครับ คราวนี้ จะแนะนำให้รู้จัก สารตัวหนึ่งชื่อ เรสเวอราทรอลนะคราวนี้ไอ้ที่ ผู้บรรยายไปสนใจเรื่อง เรสเวอราทรอลเพราะว่า เรามีงานวิจัยเกี่ยวกับด้านอาหารและผลิตอาหารปลอดภัยนะมีถั่วลิสงพริกป่นพริกไทย กาแฟที่ปลอดสารก่อมะเร็งเนี่ยแล้วเราก็ไปพบว่าไอ้เรสเวอราทรอลมันไปอยู่ที่เปลือกเยื่อแดงๆในถั่วลิสงเนี่ย เราก็เลยไปทำงานวิจัยเพิ่มก็ ไปค้นคว้านะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรสเวอราทรอลมีทั้งหมดเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 30,000 งานวิจัยนะ 30,000 งานวิจัย แล้วก็งานวิจัยที่บอกว่าเรสเวอราทรอลกับ การต่อต้านมะเร็งเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 3-4 พันงานวิจัยซึ่ง ผู้วิจัยก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำคนไทยไม่มีใครรู้เรื่องเลยเรื่องนี้นะ ก็เลยถือโอกาสเอามา แนะนำนะมันชื่อเรสเวอราทรอลเดี๋ยวตอนท้ายๆจะบอกว่ามันมาจากไหนนะอย่างน้อยเราก็รู้แล้วมันมาจากถั่วลิสงเนี่ยในเยื่อบางๆที่เราเอาไป เวลาไปคั่วแล้วเอาไปทิ้งเนี่ยตัวนี้คือเรสเวอราทรอลนะครับ คราวนี้ อันหนึ่งอันนี้ก็เป็นงานวิจัยใน 3,000 งานวิจัยที่ ผู้บรรยายก็คัดมานะคัดมาที่มันเยอะมากเลยเอามาไม่หมดอันนี้เอามาสัก10 20 งานวิจัยอันหนึ่งที่ เรสเวอราทรอลมันไปต่อต้านกับไอ้ การเกิดมะเร็งเนี่ย คือมันมีคุณสมบัติอันหนึ่งในการ ต่อต้านการสร้างเส้นเลือดใหม่ ถ้าดูจากรูปขวามือนะ ไอเซลล์มะเร็งเนี่ยปกติมันก็ เกิดขึ้นในร่างกายเราเกือบทุกวันอยู่แล้วนะมันเกิดจากการแบ่งตัวผิดแต่ร่างกายเราก็ยังมีกลไกที่ในการต่อต้านมันนะถ้าแบ่งเซลล์ผิดมันก็จะทำลายตัวมันเองแต่คราวนี้ถ้าหากว่า ไอเซลล์มะเร็งเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะร้องขอ เส้นเลือดที่จะนำอาหารไปเลี้ยงตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยแต่ละโดยที่ไอ้มันจะปล่อยสารโปรตีนอยู่ตัวชื่อ VEGF มันย่อมาจาก Vascular Endothelial Growth Factor นะมันเป็นโปรตีนนะ มันก็ปล่อยไปแล้วเส้นเลือดใหม่เส้นเลือดมันจะงอกได้นะดูตามรูปมันจะงอกมาแล้วก็ มันก็จะส่งสารอาหาร ไปเลี้ยงไอ้เซลล์มะเร็งมา พอเซลล์มะเร็งได้สารอาหารคราวนี้ก็เติบโต แบบ unlimit เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอสาเหตุหลักๆคราวนี้ไอเรสเวอราทรอลนี่มันจะไปยับยั้งไม่ให้ไอเส้นเลือดใหม่มันไปเลี้ยงที่เซลล์มะเร็งถ้าเซลล์มะเร็งเนี่ยถ้ามันไม่มีโอกาสที่จะได้รับสารอาหารจากเส้นเลือดใหม่เนี่ย นักวิจัยเขาก็ทำวิจัยแล้วว่าไอเซลล์มะเร็งมันจะมีความโตไม่เกิน 0.5 มิลลิเมตรนะ 0.5 มิลลิเมตรเซนหนึ่งเนี่ยมันมี 10 มิลนะอันนี้ก็ครึ่งมิลเนี่ย 0.5 มันก็จะไม่โตเพราะว่ามันไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงนะ เอาเป็นความรู้อีกอันหนึ่งนะไอเซลล์มะเร็งมันไม่ตายนะ มันอยู่ไปเรื่อยๆนะอยู่ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันไม่โตก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันโตเมื่อไหร่มันก็จะไป ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานผิดเพี้ยนแล้วเราก็จะเสียชีวิตถ้ามันโตไปเรื่อยๆอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ ถ้ามันโตประมาณ10ยกกำลัง12ก็คือมีขนาดโตประมาณ10เซนนะถ้าเซลล์มะเร็งมีโต10เซนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็ เจ้าของ เซลล์มะเร็งก็จะเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็ เป็นงานวิจัยที่บอกว่าเรสเวอราทรอลเนี่ยนะ มันจะไปยับยั้งนะยับยั้ง การสร้างเส้นเลือดใหม่อันนี้เขาทำวิจัยใน vitro นี่ ในหลอดทดลองแล้วก็ vivo นี่ก็ ในสัตว์ทดลองนะครับ อันนี้ก็เป็นบทความ อันนี้ทำที่ เกาหลีกับอเมริกานะฮะอันนี้เป็นบทบาทของเรสเวอราทรอล ในการอันนี้เขาใช้ว่า therapy คือการรักษานะ ในการรักษามะเร็งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัย ที่บอกว่า resveratrol เนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันแล้วก็รักษา มะเร็งนะตั้งแต่ rodent นี่ก็คือ ในหนูทดลองนะ ตั้งแต่หนูทดลองจนถึง clinical trial clinical trial ก็คือ การทดสอบทางคลินิกกับมนุษย์นะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยใน Journal Cancer Cell International นะ ก็บอกว่าไอ้ resveratrol เนี่ยมันเป็น promising agent เป็นสารที่มีอนาคตนะในสำหรับ colorectal cancer colorectal นี่ก็คือมะเร็งอะไรมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับในการป้องกันและก็ รักษาไอ้นี่เขาใช้คำว่า treatment นะ treatment ก็คือการรักษา โดยที่เขาโฟกัสสนใจไปที่ระดับ molecular mechanism แหละมันก็อะไรก็คือระดับของ โมเลกุลระดับโมเลกุลเล็กลงไปเลยนะเล็กไปขนาดระดับโมเลกุล อันนี้ก็เป็น anti tumor anti tumor ก็ต่อต้านไอ้เนื้องอกเนี่ยนะก็คือมะเร็งเนี่ย บทบาทของไอ้ resveratrol อันนี้ น่าสนใจนะ gastric cancer gastric cancer มะเร็งกระเพาะเนี่ยมะเร็งกระเพาะเนี่ย คนไทยเสียชีวิตเป็นอันดับ2นะ gastric cancer เนี่ยนะครับมะเร็งกระเพาะเนี่ย อันนี้ก็เป็น potential เป็นศักยภาพในการใช้ resveratrol กับ การป้องกันนะอันนี้เป็นการป้องกันมะเร็งนะอันนี้ทำในฝรั่งเศสนะทำในฝรั่งเศส คือ resveratrol นี่มันทำวิจัยเยอะมากเลยนะก็อย่างที่ กล่าวแต่ต้นแล้วมีงานวิจัยตั้ง 30,000 งานวิจัยแต่คนไทยไม่อ่านเลยนะไอ้ paper พวกนี้นะครับ อันนี้ ก็คนไทยเป็นเยอะนะ breast cancer นี่ก็คือมะเร็งเต้านมมะเร็งเต้านมไอ้ resveratrol นี่มันจะไป suppress คือไปยับยั้งเนี่ยหยุดยั้งการ แพร่กระจายของไอ้ตัว มะเร็งเนี่ยนะครับโดยการ inactivating อันนี้มันลึกเข้าไปหน่อยแล้วก็ ขอละไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ cervical cancer cervical cancer นี่ก็มะเร็งปากมดลูกนะมะเร็งปากมดลูกไอ resveratrol นี่มันไปยับยั้งนะ inhibit เนี่ยยับยั้งการ progression ก็คือการแพร่กระจายนะ อันนี้ก็ resveratrol ameliorate ก็ เป็นการ หยุด ยั้งอันนี้ pancreatic cancer นี่อันนี้มะเร็งอันนี้น่ากลัวเนี่ยมะเร็ง ตับอ่อนนะมะเร็งตับอ่อนเนี่ย อันนี้ก็เป็น resveratrol กับการรักษามะเร็งนะอันนี้อัปเดตนะอันนี้อัปเดต คราวนี้พูดถึง resveratrol มาเยอะแล้วนะอันนี้ resveratrol นี่ศักยภาพในการต่อต้านมะเร็งเนี่ยแล้วก็ต่อต้านการอักเสบเนี่ยเป็นการรักษาเนี่ยนะอันนึงที่น่าสนใจคือไอ้ resveratrol เนี่ยไอ้ที่ไฮไลท์สีเหลืองๆนี่นะเขาบอกว่า ไอ้ resveratrol เนี่ยมัน ไม่มีผลข้างเคียงนะไม่มีผลข้างเคียงแม้ว่าจะ ใช้ในความเข้มข้นสูงนะในความเข้มข้นสูงแต่ผลข้างเคียงเนี่ย ยกตัวอย่างแค่ง่ายคนที่ให้คีโมเนี่ยบางคน แทบจะไม่อยากรักษาเลยเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงมากบางคนที่แพ้ไอ้คีโมเนี่ยแทบตายนะแทบตายเลยหลายคนก็บอกว่าโอ้ถ้าไปให้ครั้งที่ ต่อไปเนี่ยเขาคงไม่เอาละเขาไม่เลือกที่จะเพราะว่า ผลข้างเคียงของการให้คีโมเนี่ยแต่ไม่ได้แล้วแต่คนนะบางคนก็หนักมากเลยนะครับ อันนี้ไอ้ resveratrol นี่คืออะไรนะอันนี้ก็ เขา อธิบายว่ามันเป็นฟลาโวนอยด์ฟลาโวนอยด์ก็เป็นอะไรที่ได้จากพืชนะครับมันมีความสามารถในการรักษาหลายอย่างนะครับ ในการชะลอนะโรคหัวใจ หลอดเลือดและหลอดเลือดแล้วก็ที่สำคัญคือมะเร็งที่เราพูดกันถึงวันนี้นะครับ อันนี้ไอ้ resveratrol นี่มาจากไหนมันมาจากพืชนะมันเป็นมาจากพืชอันนี้เล่า background นิดนึงแล้วกัน ไอ้ ที่นักวิทยาศาสตร์ไปเจอ resveratrol นี่เมื่อสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ย20กว่าปีที่แล้ว เขาไปเจอว่า ไอ้คนฝรั่งเศสเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยเป็นโรคหัวใจนะเขาก็แปลกใจเขาก็เลยไปทำ โครงการวิจัย ชื่อ French Paradox นะ French Paradox เขาบอกว่าไอ้คนฝรั่งเศสก็กินอาหารที่เป็น fat food เป็นพวกอาหารที่มีไขมันสูงๆเหมือนกับประเทศในยุโรป18ประเทศหรือในอเมริกาเหนืออะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคนฝรั่งเศสไม่ค่อยเป็นโรคหัวใจก็เลยไปทำวิจัย ใช้เวลาอยู่หลายปีเหมือนกันนะ สุดท้ายก็สรุปว่าไอ้คนฝรั่งเศสที่เป็นหัวใจน้อยเพราะว่ากินไวน์แดงเยอะ ตอนนั้นคนก็ฮือฮากันใหญ่เลยกินไวน์แดง หลังจากที่ paper ออกมาคนก็แห่กินไวน์แดงกัน อันนี้ก็เรื่องจริงนะว่าไอ้ไวน์แดงเนี่ยมัน ทำให้ ไม่เป็นโรคหัวใจนะ แล้วแต่สำคัญที่สุด มันมีผลในการรักษาเรื่องมะเร็งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากนะเขาก็ไปพบว่าไอ้ในไวน์แดงเนี่ยซึ่งมันทำมาจากองุ่นไอ้ผิวองุ่นเนี่ยตรงผิวมันนะ มันมีสารที่เรสเวอราทรอลเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าในการทำไวน์แดงเนี่ยมัน ไม่มีผ่านความร้อนนั้นมันเลยรักษาไอ้เรสเวอราทรอลไว้ได้ทั้งหมดเลย แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวกินไวน์แดงเยอะๆนอกจากมันแพงแล้วมันก็เมาถ้ากินเยอะๆก็มีผลเสีย อันนี้ก็เลยมีงานที่เขาไปสกัดมาจากพืชไอ้ที่เยอะที่สุดนี่มาจากไอ้ตัว พืชชื่อ Japanese Knotweed นะ Japanese Knotweed เนี่ย ซึ่ง ในการทำไอ้เรสเวอราทรอลเนี่ยถ้าเอามาจากพืชเนี่ยมันจะต้องไม่ผ่านความร้อนนะถ้าผ่านความร้อนแล้วมันก็จะถูกทำให้ไอ้สารเรสเวอราทรอลเนี่ยโมเลกุล มันหลุดออกจากกันมันก็ไม่กลายเป็นเรสเวอราทรอลอันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไม ถ้าเรา ไปเอาสารเรสเวอราทรอลมาแล้วก็มาทำผ่านความร้อนเนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ คราวนี้ ความจริงสารเรสเวอราทรอลเนี่ยมันคือ มันมีการวิจัยออกมาเยอะมันก็เลยมีตลาดของมันในกลุ่มเนี่ยนะมันก็จะมีอยู่3ประเภทใหญ่ๆเลยนะ ประเภทแรกนี่แบบสังเคราะห์ synthetic นะอันนี้ เนื่องจากว่าในธรรมชาติมันมีอยู่น้อยมากในสารเรสเวอราทรอลอย่างองุ่นเนี่ยนะครับองุ่นเนี่ย 1.2 กิโลมีเรสเวอราทรอลอยู่แค่1มิลลิกรัมเอง แล้วเราจะไปกินองุ่นจะไปกินเฉพาะผิวมันก็ไม่ได้แล้วกินทั้งลูกใช่ไหม ปริมาณมันก็เลยน้อยมากเลยมันต้องกินเยอะนะกินเป็น กิโลกิโลก็กินไม่ไหวใช่ไหมครับ มันก็มีแบบสกัดจากพืชคราวนี้โน้ตฮาวก็อยู่ตรงนี้แล้วว่าเราจะสกัดยังไงจะไม่ให้ไอสารเรสเวอราทรอลมันสลายตัวนะครับ คือต้องไม่ผ่านความร้อนนะครับ ส่วน แบบ สังเคราะห์เมื่อกี้ แบบสังเคราะห์นี่เนื่องจากว่ามันสังเคราะห์ขึ้นเองเนี่ยมันไม่ได้เอามาจากธรรมชาติจริงดังนั้น มันก็มีข้อดีเรื่องราคาถูกแต่กินแล้วไม่ค่อยได้ผลนะกินเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการดูดซึมของร่างกาย ดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วที่ทานแล้วไม่ได้ผลเลยเพราะมันเป็นแบบสังเคราะห์ ส่วนอีกอันนึงก็แบบ fermentation ก็คือการหมักอย่างเช่นทำไวน์แดงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไหวกินมากก็ไม่ไหวนะ นอกจากมันแพงมากแล้วก็ยังเมาอยู่นะ ดังนั้น ก็มีแบบที่สองแบบที่สองนี่ถ้าสกัดจากพืชจริงๆนี่ก็แพงมากนะแพงมากนะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้อง คือมันมีขายบนอินเทอร์เน็ตนะแต่มันไม่มีอย.นะก็แอบขายกันนะแอบขายกัน แต่ว่ามันส่วนใหญ่ที่ขายเป็นแบบสังเคราะห์ทั้งนั้นนะครับ ไอ้ที่จะแนะนำนี่ก็ต้องเป็นแบบที่2เป็น plant extract เนี่ย นะว่าสกัดมาจากพืชเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีราคาสูงนะอันนี้ก็มีราคาสูง อันนี้ก็กลับมาเรื่องมะเร็ง อันนี้ก็ฝากไว้นะครับจริงมะเร็งเนี่ยมันก็มีอยู่ 3 ช่วงใหญ่ๆนะช่วง initiation นะการเริ่ม ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกๆนี่ก็โอเค ก็ สามารถที่จะ รักษาได้นะถ้ามาขั้นโปรโมชั่นนี่ลำบากละโปรโมชั่นนี่มันเริ่มขยายตัวแล้ว มันจะเป็นเซลล์ที่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วตอนนี้มันจะมีไอ้เส้นเลือดใหม่ไปเลี้ยงมันแล้วนะครับ ส่วนถ้า progression เนี่ย ท้ายๆละ นะท้ายๆก็คือแพร่กระจายมันอยู่ในน้ำเหลืองใน กระแสเลือดไปใหญ่แล้วมันก็ไป อวัยวะต่างๆนะเป็น malignant cell อันนี้ก็เป็นมะเร็งเต็มตัว งั้นเราก็จะมี 2 ช่วงนะ chemo prevention นะถ้าเราอยู่ในช่วงนี้ได้เราก็จะดูแล ส่วนถ้าเป็น therapeutic effect นี่ ก็ค่อนข้างหนักแล้ว ถ้าจะกินเรสเวอราทรอลในการ รักษาก็ต้องมีปริมาณค่อนข้างสูงมากแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ครับว่ามันเป็นความรู้ซึ่ง ผู้บรรยายเองก็แปลกใจว่าทำไมเรื่องพวกนี้ไม่มีใครมาสนใจเท่าไหร่นะ ซึ่งมันมี paper ออกมาเป็นหมื่นๆนะ30,000 paper มันไม่ได้เรื่องมะเร็งอย่างเดียวมันเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจ และสุดท้ายมันเป็นเรื่อง anti aging นะ ทำให้แก่ช้านะแก่ช้าแต่ วันนี้เรามาสนใจเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งนะครับ เพราะมันเรื่องใกล้ตัวมาก ส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยว โอกาสต่อไปจะมา บรรยายนะในระดับเป็น molecular ลงไปเลยระดับโมเลกุลเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายเรานะทำไมมันถึง สามารถจะป้องกันและรักษามะเร็งได้นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ